เฮ้ย เอาเรื่องว่าให้วาดดวงจันทร์ ดวงจันทร์วาดอะไรดีวะ ถ้าเป็นดวงจันทร์โอ้ยกูรู้แล้ววิธีการวาดดวงจันทร์เว้ยเนี่ยการวาดดวงจันทร์ที่แท้จริง ดวงจันทร์ถ้ามันไม่มีไข่มันจะเป็นผู้ชายไม่ได้เว้ยเนี่ยมันต้องมีไข่ด้วยมันต้องมีไข่ด้วย ไม่ไข่ไม่ต้องใหญ่ด้วยไข่ไม่ต้องใหญ่ด้วยแป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูต้องวาดอะไรต่อ อ๋อไม่ไงกูจะเขียน นี่แหละดวงจันทร์ที่แท้จริง ดวงจันทร์ที่แท้จริงดวงจันทร์ที่แท้จริงดวงจันทร์ที่แท้จริงเว้ย เราก็เรียกว่าดวงจันทร์ เนี่ยเขาอ่านด้วยมือใช่ไหมแต่เราอ่านด้วยดวงจันทร์เลย กูอยากนึกสภาพว่ากูจะชนะหรือกูจะแพ้วะอยากนึกสภาพวะเฮ้ย อยากนึกสภาพไม่ได้เลยว่ากูจะแพ้หรือกูจะชนะวะ ถ้ากูชนะนี่กูหัวเราะเยาะมึง เออสวยอยู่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  ให้2 ดาวแล้วกันเป็นเนี่ย โอ้โหดวงจันทร์เชี่ยแล้วเนี่ย ดวงจันทร์เชี่ยอะไรเนี่ย ดวงจันทร์เชี่ยอะไรเนี่ย ดวงจันทร์อะไรวะ โอ้โห นี่มันใช่ดวงจันทร์หรือว่านี่แม่งยิ่งกว่าลูกอุกกาบาตเลยสัส แม่งเอ้ย แต่ทุกคนว่านี่ก็อุบาทว์กว่ากูอีก เออ มึงแน่ใจว่านั่นคือมูนอะ กูก็ว่าคือมูนแหละ แต่กูให้หนึ่งดาวแม่ง เอ้ย ตากูบ้าง ดูที่ว่ากูชนะหรือกูจะแพ้ โอ้ มูนสลิปไป มูนสลิป มูนสลิปก็มาเว้ย โอ้ กูว่าแม่งไม่ใช่มูนสลิปแล้ว โอ้โห แม่งใช่ดวงจันทร์เหรอวะเนี่ย แม่งเอ้ย แม่งยังสวยกว่าไอ้สองคนเมื่อกี้ ไม่ กูไม่ชนะเว้ย มัมมาเมีย แม่งเอ้ย ไม่ยอมบดกู ไม่งั้นกูจะตุ๋ยตูดแม่ง เฮ้ย เฮ้ย กูได้ 7 ดาวเว้ย ยังไงกูช